โอเคเข้าสวัสดีนะครับทุกคนผมเองนะ BangDul โอเควันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูสถานที่จะเป็นสุสานนะครับที่มีอายุกว่า500ปีนะคือผมเดินทางมาจากยะลาใช่ไหมเพื่อมาที่อำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีซึ่งมีระยะทางกว่า60กิโลเมตรผม ใช้เวลาเดินทางมาเนี่ยก็ชั่วโมงกว่าๆนะกว่าจะมาถึงก็ โอเคนี่ก็ถึงแล้วอัลฮัมดุลิลละห์เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค นี่นะก่อนทางเข้าเนี่ยก็จะมีอันนี้นะเป็นกำแพงที่เขาเขียนสลักไว้หน่อยก็จะอ่านว่า รั้วล้อมรอบโบราณสถานสุสานมาราหง ตำบลดอนทรายอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีนะครับ โอ้ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะ ผมมาถึงที่นี่ประมาณ6 โมงเย็น ผมมีความตั้งใจเป็นอย่างมากที่จะมาสถานที่แห่งนี้ ซึ่งผมเองก็เพิ่งจะรู้จักและเป็นที่ที่น่าสนใจมากๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง โดยเริ่มแรกที่เราเข้ามาเราก็จะเห็นอิฐที่ก่อขึ้น โดยจะเป็นที่กั้นสำหรับสุสาน นั่นก็คือสุสานพญาสายบุรีหรือสุสานมาราหงหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสุสานพญาสุริยะสุนทรและคำว่าสุสานก็ถูกเรียกกันติดปากจากคนในพื้นที่ว่ากูโบ สุสานมาราโหงหรือสุสานพญาสุริยะสุนทรตั้งอยู่หมู่บ้านที่3บ้านละเวงตำบลดอนทรายอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีซึ่งเป็นที่ฝังศพเจ้าเมืองสายบุรีในสมัยการปกครอง7หัวเมือง พญาสุริยะสุนทรหรือชื่อเต็มคือ พระยาสุริยะสุนทรบวรภักดีศรีมหารายามัตตาอับดุลวิบูลย์ขอบเขตประเทศมาลายูซึ่งเป็นตำแหน่งบรรดาศักดิ์ของเจ้าเมืองสายบุรีที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าแต่งตั้ง ผู้ที่ได้รับพระราชทานตำแหน่งเป็นคนแรกคือตนกูอับดุลมูตอลิบนิเปะ บุตรของตนกูยาลาลุดดีนหลังจากนั้นจึงยกเลิกตำแหน่งดังกล่าวในปีพ.ศ. 2445 เนื่องจากมีการปฏิรูปการปกครองจากระบบหัวเมืองเป็นมณฑลเทศาภิบาล ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่เห็นสถานที่ฝังศพที่มีบรรยากาศดีอยู่ท่ามกลางทะเลติดริมทะเล และสงบแบบนี้ ที่นี่เป็นโบราณสถานที่เป็นมรดกวัฒนธรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งเลย คาดว่าน่าจะมีอายุมากกว่า500ปีเมื่อก่อนที่แห่งนี้ยังไม่มีรั้วกั้นแต่เมื่อปี 2537 ได้มีผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี คือนายพลากรสุวรรณรัตน์ที่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีในสมัยนั้นทำให้เกิดการสร้างรั้วล้อมรอบสุสานของพระยาสายบุรี และมีการทำนุบำรุงให้ดีกว่าเดิม และหินก็ถูกสลักอย่างสวยงามด้วยลวดลายเป็นรูปดอกไม้และพืชพันธุ์ต่างๆ ซึ่งเราสามารถมองเห็นสุสานได้อย่างชัดเจน ที่สุสานที่มีการสลักปีฮิจเราะห์คือปี 1285 ฮิจเราะห์ซึ่งเป็นการนับปีของชาวมุสลิม ซึ่งตรงกับพ.ศ. 2408 คิดว่าน่าจะเป็นปีที่ท่านเสียชีวิต ส่วนสุสานอีกอันหนึ่งน่าจะเป็นของภรรยาของท่าน แต่ไม่ได้สลักตัวเลขใดๆไว้ นอกจากสุสานทั้งสองท่านแล้ว โดยบริเวณรอบๆก็จะมีสุสานของท่านอื่นๆอีก ก็คาดว่าจะเป็นเครือญาติของท่านหรือพี่น้องของท่านเองครับ